อ่าพี่น้องบ่าวเก้งกับบ่าวอ้นสิมาหว่านแหได้มื้อนี้ว่าสิได้ปลาบ่ได้เด้อจัดการเลยบ่าวอ้นโอ้ถอดถอดรองเท้าถอดรองเท้าถอดเกิบไว้ก่อน
อิหยังวะ
อิหยังวะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้ปลาคอใหญ่หรือปลานิลใหญ่นี่ตึกตึกติ๊กติ๊กอยู่บ่เนี่ย
บ่เลยวะ นะ โอม ตึกประตัก
ตึกบ่ตักบ่ปลาน้อยบ่
โอ้
โอ้ยตึกปลาตองพี่น้องบาทแรกตึกปลาตอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาบ่อนใหม่กันพี่น้องเดี๋ยวหาบ่อนใหม่หาบ่อนใหม่นี่แหละมันต้องมาอยู่แถวนี้แหละก่อนจะหว่านมันต้องโยนก่อนพี่น้องเขาว่าต้องโยนหินก่อนเนี่ยบ่อนนี้พี่น้องหว่านแหสิได้กินเที่ยงอยู่บ่พี่น้องเอ๊ะเอาเลยว้ายคนก็ลงไปนำโอ้หว่านแต่แหก็พอแล้วคน <laughs> ฮ้อนแฮงว่ะ
อ่อนแอเฮ้ยยังวะ
ฮะตึกตึกตึกอู้ถึงแล้วพี่น้องรอบนี้มาละมาละ โอ้ ปลาตองอีกแล้วพี่น้อง ถือแต่ปลาตองเว้ย บ่อได้วะ บ่อนั้นบ่วะ ฮะ บ่อนั้นบ่วะ แต่บ่อนั้นขี้เหงื่อหลายเนาะ ลืมไปนี่
ไปตามทางไปเลย
ฮะ เอ้ยเดี๋ยวเอาไปถือถังก่อน ครับ
ไปบ้านมองนู่นจบ
จะเอาถังก่อนพี่น้อง อยากตัวพี่น้องถือถังไว้แล้ว โอ้ มันสิบ่มานกันแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถือถังไว้ก่อนเลย
ต้องไป ของทูบ
ว่า
เออ
เออเจอเจอปลาทูบแล้ว
เจอปอทูบ ไม่ได้ เจอทูบ
อืมดึงไปเลย ไม่ต้องห้าวหรอก
โอ้ กินยาเว้ย
ได้ตัวหนึ่งพี่น้องได้ตัวหนึ่งแล้ว ปลานิลปลานิลน้อยพอได้ปิ้งพี่น้อง พอได้ปิ้ง